สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ CMT สองสี่สอง นะครับ วิชา Social Network Concept and Practice นะครับ สำหรับ วันนี้หัวข้อต่อไปที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของนะครับกลุ่มเป้าหมายของฟีดข่าวแล้วการแสดงผลนะครับ การแสดงผลของโพสต์เรากับกลุ่มเป้าหมายสำคัญอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับ เนื้อหาหรือคอนเทนต์ของเรานี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ใครคือกลุ่มเป้าหมายนะครับนะถ้าเราส่งเนื้อหาคอนเทนต์ที่ตรงและกลุ่มเป้าหมายรู้สึกว่ามันถูกกับเขา มันตรงจริตเขา เขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์นั้นเป็นอย่างดีนะครับ และทำให้เกิดประสิทธิภาพขึ้นนะครับในการโพสต์มากขึ้นนะครับทำให้ ในแง่ของเช่นการขายสินค้านะครับ ก็อาจจะทำให้นะมีการสอบถามเกี่ยวกับตัวสินค้าได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่การสอบถามอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะครับ มันต้องปิดการขายให้ได้ด้วยนะครับ นั่นคือในแง่มุมของสินค้า ครับ แต่วันนี้ เรามาดูวิธีการกันก่อนนะครับ ปกติการโพสต์ของเพจเราเนี่ย เราอาจจะแค่คิดว่ามีการโพสต์ธรรมดา แต่จริงๆแล้วเราสามารถแต่ละโพสต์เรากำหนดได้นะครับ ว่ากลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครับสำหรับเรื่องของการนะครับกำหนดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ เราจะมาทำการกำหนดค่า setting กันก่อนนะครับ ครับ ในการกำหนดค่า setting นะครับนะเราก็มาดูการตั้งค่านะครับ แล้วก็หมวดทั่วไปนะครับ นะแล้วก็ในหมวดทั่วไปนี้เนี่ยนะครับ นะ ครับเรามาดูกันต่อดีกว่าครับ ก็คือสำหรับนะครับในการตั้งค่านะครับหมวดทั่วไป นะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับกลุ่มเป้าหมายของฟีดข่าวและการแสดงโพสต์นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับเราจะมาเปิด นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อนุญาตให้มีการเลือกกลุ่มเป้าหมายของฟีดข่าวเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ถูกเปิดไว้นะครับ ฟีเจอร์นี้ก็เวลาที่เราโพสต์ไปเนี่ย มันก็จะสำหรับทั่วไป general แต่ถ้าเกิดเราติ๊กฟีเจอร์นี้นะครับนะจะทำให้เราสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายของผู้ที่เข้ามาในเพจเราได้ว่าอายุเท่าไหร่อยู่ที่ไหนนะครับ เพศอะไรสามารถกำหนดได้เลยนะครับ ตอนนี้เมื่อเราเปิดตรงนี้แล้วเราอย่าลืมบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วต่อจากนี้เรามาดูกันว่าตอนที่เราทำโพสต์จะเป็นอย่างไรนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาดูกันว่าการโพสต์แบบมีการเลือกกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างไรในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดนะครับ รักษาตัวเองให้ดีๆ อยู่กับบ้านนะครับ อย่าพยายามออกไปไหนภายในช่วง สอง เดือนนี้นะครับ